วันนี้เราก็จะไปรับปริญญากันนะคะ แต่ว่าไปรับแบบไม่รับนะคะ ไม่เข้า จะไปถ่ายรูป แล้วก็ไปร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตทั้งหลายนะคะ ขอแสดงความยินดีกับ บัณฑิตที่ได้รับปริญญา วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซานะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็มาถ่ายรูปคนเดียวก่อนที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ เพราะว่าเราเรียนที่นครนายกเนาะ ที่เด่นๆที่สุดของนครนายกก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็จะเห็นได้ว่าจะเป็น เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ วันนี้ก็คือระดับน้ำอะขึ้นสูงมากเลย เนื่องจากที่ว่าฝนมันตกอะเนาะ จะให้ดูระดับเนี่ย ความสูง 91 เมตร 91 เมตร ก็คือนี่ก็จะถึง 91 เมตรแล้วนะ แสดงว่าน้ำมันเยอะมาก แล้วดูเขื่อนดิ ก็น่ากลัวอยู่นะ ว่าไม่ได้ อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแจ่มใส มีเมฆค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะ ก็แสงกำลังดีเลย นี่คือช่างภาพของดิฉันนะคะ นี่คือทีมนะคะ ทีมของดิฉันนะคะ นี่คือ คนช่วยถือของนะคะ และนี่คือตากล้องนะคะ และตอนนี้ก็คือเขากำลังถ่ายภาพกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันก่อนแล้วค่อยเข้าวิทยาลัยอีกทีตอนสายๆ แล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปกับเพื่อนๆคนอื่นๆ อีกทีหนึ่งตอนที่ออกจากหอประชุมแล้วนะคะ
Want you to feel the way I feel inside. I'm reaching out for help, you got me in a riptide. You call me crazy now, but you don't understand.
ตอนนี้เราก็อยู่วิทยาลัยแล้วนะคะ แต่ว่า รอบัณฑิตออกจากห้อง ตอนนี้จะ 11 โมงแล้วไม่รู้จะออกมาตอนไหนอ่ะ
But you're the spark to blame, and it's fire burning holes inside my brain. Feel the fire.
ตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะ เนื่องจากว่าแบตหมดก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรไว้มากมายนะคะ เดี๋ยวไปดู รูป ที่เราไปถ่ายมาวันนี้ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่า โดยรวมแล้วก็ไม่ได้มีอะไรก็รอบัณฑิตออกมาแล้วก็มาถ่ายรูปกันแต่ประเด็นก็คือของเรารับพร้อมกัน4รุ่นก็เลยแบบ ไม่ค่อยเจอใครแล้วก็เพื่อนก็นัดกัน แบบ วุ่นวายมากก็แล้วก็ร้อนแล้วก็เลยกลับแค่นั้นก็จะถ่ายได้แค่บางคนที่แบบไม่ได้เจอกันแบบ จริงๆนานๆจริงๆอย่างเงี้ยแต่ส่วนกลุ่มเพื่อนที่ สนิทกันก็เดี๋ยวค่อยไปนัด เที่ยวด้วยกันอีกทีหนึ่งวันนี้ก็ จะเป็น แค่ไปร่วมถ่ายรูปแค่นั้น วันนี้ก็จบคลิปเพียงแค่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
Burning holes inside my brain. Feel the fire. Heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins. But I said you're the spark to blame, and it's fire. Burning.